สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง วันนี้ช่อง Srrha มีเรื่องเล่าดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรื่องที่หยิบมาเล่าให้ฟังเป็นเรื่องของการก่อกบฏค่ะคุณผู้ฟัง เป็นการก่อกบฏเพื่อล้มล้างรัฐบาลพระยาพหลพลพยุหเสนา ซึ่งกบฏนี้เป็นกบฏแรกในประวัติศาสตร์ไทยหลังการปฏิวัติสยามนะคะคุณผู้ฟัง และกบฏนี้เราเรียกว่า กบฏบวรเดชค่ะ ก่อนที่จะไปถึงเรื่องของการก่อกบฏบวรเดชนะคะ เรามาดูต้นเรื่องก่อนเปลี่ยนแปลงการปกครองกันก่อนค่ะคุณผู้ฟัง พลเอกหม่อมเจ้าบวรเดชกฤษดากร ซึ่งเป็นฐานันดรในขณะนั้นนะคะ เป็นเจ้านายผู้ที่กล่าวโจมตีระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 6 แล้ว หม่อมเจ้าบวรเดชมีความชิงชังต่อการปกครองและก็อุปนิสัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว และเคยวางแผนยึดอำนาจจากพระมงกุฎเกล้า แล้วจะทูลเชิญเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์เจ้านายผู้มากบารมีแล้วก็มีความเด็ดขาดขึ้นเป็นกษัตริย์แทนค่ะ แต่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคตเสียก่อน เจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์ก็ไม่ยอมรับตำแหน่งกษัตริย์ เจ้าฟ้าประชาธิปกจึงได้เสวยราชย์เป็นรัชกาลที่ 7 ค่ะคุณผู้ฟัง พระองค์เจ้าบวรเดชเป็นนายทหารผู้มีอุปนิสัยแข็งกร้าว แล้วก็รู้กันดีว่าทรงมีแนวคิดแบบทหารนิยม จึงเป็นที่เกรงใจของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้า ซึ่งเคยเป็นนายทหารรุ่นน้องอย่างมาก พระองค์เจ้าบวรเดชได้เป็นเสนาบดีกลาโหมในรัชกาลที่ 7 ถึงกระนั้นก็ยังมีความขัดแย้งกับระบอบการปกครอง มีอยู่ช่วงหนึ่งนะคะ ตอนช่วงนั้นเศรษฐกิจไม่ค่อยดี แต่พระองค์เจ้าบวรเดชต้องการขึ้นเงินเดือนทหาร แต่ก็แพ้มติในที่ประชุมสภาเสนาบดี พระองค์จึงได้ลาออกจากตำแหน่งเสนาบดีกลาโหมเพื่อเป็นการประท้วงค่ะ และเมื่อลาออกจากราชการแล้ว พระองค์เจ้าบวรเดชก็พยายามยุแยงอดีตผู้ใต้บังคับบัญชาให้ยึดอำนาจการปกครอง ทรงเรียกพันเอกพระยาพหลพลพยุหเสนาและพันเอกพระยาศรีสิทธิสงครามมาถามความเห็นเรื่องระบอบการปกครอง แต่ทั้งคู่ต่างลงความเห็นว่าระบอบปัจจุบันไม่เหมาะแก่ยุคสมัย ควรจะเปลี่ยนแปลงเป็นประชาธิปไตย จึงทำให้เกิดความเห็นไม่ลงรอยกัน เมื่อการเปลี่ยนแปลงการปกครองสำเร็จในวันที่ 24 มิถุนายน พ.ศ. 2475 เนี่ยค่ะ พันเอกพระยาพหลพลพยุหเสนาเสนอชื่อพระองค์เจ้าบวรเดชในที่ประชุมคณะราษฎรเพื่อเป็นหัวหน้าคณะรัฐบาล แต่หลวงประดิษฐ์มนูธรรมคัดค้าน ด้วยเห็นว่าพระองค์เจ้าบวรเดชมีอุปนิสัยเป็นเผด็จการและยังเป็นเจ้า ที่ประชุมจึงได้ปัดตกไป หลวงประดิษฐ์มนูธรรมจึงเสนอชื่อพระยามโนปกรณ์นิติธาดาขึ้นเป็นประธานกรรมการราษฎร ซึ่งตอนนั้นก็เทียบเท่ากับนายกรัฐมนตรีนะคะ ตั้งแต่นั้นมาพระองค์เจ้าบวรเดชจึงผิดใจกับพระยาพหลพลพยุหเสนา แล้วก็เกลียดชังหลวงประดิษฐ์มนูธรรม ทางด้านพระยาศรีสิทธิสงครามก็ถูกเชิญให้เข้าร่วมรัฐบาลคณะราษฎร แต่พระยาศรีสิทธิสงครามปฏิเสธ เพราะไม่พอใจที่คณะราษฎรใช้วิธีการรุนแรงเปลี่ยนแปลงการปกครอง พระยาทรงสุรเดชซึ่งเป็นหนึ่งในสี่เสือคณะราษฎรนะคะ ก็ไม่พอใจที่พระยาศรีสิทธิสงคราม ทำตัวเหินห่างกับคณะราษฎรจึงสั่งย้ายพระยาศรีสิทธิสงครามไปอยู่กระทรวงธรรมการ ซึ่งนัยยะว่าเป็นการลงโทษทางอ้อมค่ะ เมื่อพระยามโนปกรณ์นิติธาดาได้เป็นประธานกรรมการราษฎรก็เกิดความขัดแย้งกับส่วนใหญ่ของคณะราษฎร หลวงประดิษฐ์มนูธรรมเสนอแผนเค้าโครงเศรษฐกิจที่เรียกว่าสมุดปกเหลือง ซึ่งจะทำให้ราษฎรทุกคนมีงานทำ ชาวนามีบำนาญเช่นเดียวกับข้าราชการ พระยามโนปกรณ์มองว่าคณะราษฎรคิดก้าวหน้าเกินไป และโจมตีหลวงประดิษฐ์มนูธรรมอย่างรุนแรงว่าเป็นคอมมิวนิสต์ พระยามโนปกรณ์ประกาศยุบสภาออกพระราชบัญญัติว่าด้วยคอมมิวนิสต์ และใช้เล่นงานหลวงประดิษฐ์มนูธรรมจนต้องไปอยู่ต่างประเทศ คณะราษฎรสายหลวงประดิษฐ์มโนธรรมจึงหมดอำนาจไป ฝ่ายเจ้าก็เริ่มที่จะเรืองอำนาจแล้วก็ยุยงให้พระยามโนปกรณ์แยกตัวออกจากคณะราษฎร ซึ่งก็มีเหตุให้พระยาพหลเนี่ยโกรธพระยาทรงสุรเดชถึงขั้นจะใช้มีดทำกับข้าวไล่ฟัน พระยาทรงสุรเดชหลบออกมาหาพระยาฤทธิ์อัคเนย์และพระประสาทพิทยายุทธบอกว่าไอ้พจน์มันกัดมันเป็นบ้าอยู่ด้วยไม่ได้แล้ว ทั้งสามจึงยื่นใบลาออกจากตำแหน่งราชการ เมื่อวันที่ 10 มิถุนายน พ.ศ. 2476 อ้างว่าสุขภาพไม่อำนวย ส่งผลให้พระยาพหลพลพยุหเสนาต้องลาออกจากผู้บัญชาการทหารบกด้วย เพื่อเป็นการรักษามารยาท ตำแหน่งทหารที่เคยเป็นของสี่เสือคณะราษฎรจึงว่างลงทั้งหมด กลุ่มเจ้าจึงเตรียมส่งคนฝ่ายตนขึ้นแทน และในวันที่ 18 มิถุนายนก็มีพระบรมราชานุญาตให้สี่เสือออกจากตำแหน่ง โดยมีผลในวันที่ 24 มิถุนายน พ.ศ. 2476 ค่ะ พลตรีพระยาพิชัยสงครามก็ได้เป็นผู้บัญชาการทหารบก พันเอกพระยาสิทธิสงคราม ได้เป็นเจ้ากรมยุทธการทหารบก พันโทหลวงพิบูลสงครามได้เป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบก แล้วก็มีรายงานลับมาถึงหลวงพิบูลสงครามว่าพระยาศรีสิทธิสงครามนี่เตรียมโยกย้ายนายทหารสายคณะราษฎรออกจากตำแหน่งคุมกำลังทั้งหมด และในวันที่ 20 มิถุนายนพระยาพหลพลพยุหเสนาหลวงพิบูลสงครามแล้วก็หลวงสุภชลาไสย ชิงก่อรัฐประหารล้มรัฐบาลพระยามโนปกรณ์นิติธาดา โดยใช้การที่พระยามโนปกรณ์นิติธาดาปิดสภามาเป็นข้ออ้างต่อสาธารณชนค่ะ พันโทประยูรถามว่าทำไมทำเช่นนี้ หลวงพิบูลสงครามตอบพันโทประยูรว่า ประยูรจำเป็นต้องทำไม่มีทางเลี่ยง เพราะเจ้าคุณศรีสิทธิสงครามเล่นไม่ซื่อหักหลัง เตรียมสั่งย้ายนายทหารผู้กุมกำลังทั้งกองทัพ รัฐบาลคณะราษฎรไม่ได้ไว้วางใจในตัวพระองค์เจ้าบวรเดชเลยนะคะคุณผู้ฟัง เพราะมองว่าพระองค์เจ้าบวรเดชมีอิทธิพลในสายทหารบก ฝ่ายรัฐบาลก็ส่งสายไปเตือนพระองค์เจ้าบวรเดชว่าให้วางตัวเฉยๆ แล้วจะทรงได้ดิบได้ดีเองในภายหลัง ซึ่งพระองค์เจ้าบวรเดชก็ทราบดีว่าตัวเองตกอยู่ในฐานะไม่เป็นที่ไว้วางใจ ความไม่พอใจเหล่านี้ทับถมอยู่ในใจของพระองค์เจ้าบวรเดชเรื่อยมาค่ะคุณผู้ฟัง เมื่อพญาพหลพลพยุหเสนาได้เป็นนายกรัฐมนตรีก็เชิญหลวงประดิษฐ์มโนธรรมกลับประเทศ แล้วก็ตั้งคณะกรรมการสอบสวน ซึ่งมีชาวต่างชาติร่วมด้วย ก็พบว่าหลวงประดิษฐ์มโนธรรมไม่มีความคิดเป็นคอมมิวนิสต์ หลวงประดิษฐ์มโนธรรมจึงได้รับตำแหน่งรัฐมนตรีในรัฐบาลของพญาพหลพลพยุหเสนา ซึ่งพระองค์เจ้าบวรเดชและพวกเจ้ารับไม่ได้ที่หลวงประดิษฐ์มโนธรรมจะกลับมาเป็นรัฐมนตรี มองว่าหลวงประดิษฐ์มโนธรรมจะดำเนินนโยบายที่สร้างความเดือดร้อนต่อเชื้อพระวงศ์และก็ขุนนางเก่า ความขัดแย้งและความระแวงหลายๆอย่างก่อตัวมาเรื่อยๆค่ะ นับตั้งแต่สมัยที่พระองค์เจ้าบวรเดชทรงลาออกจากเสนาบดีกลาโหมก่อนการเปลี่ยนแปลงการปกครองแล้ว เมื่อทรงพลาดพลั้งจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีที่ทรงมุ่งหวัง แล้วก็ถูกกีดกันจากอำนาจทางการเมืองอีก เป็นเหตุหลายๆเหตุที่ทำให้พระองค์ทำการก่อการยึดอำนาจจากคณะราษฎรค่ะ โดยคณะผู้ก่อการเริ่มหาพรรคพวกในหมู่ทหารนอกและก็ในประจำการ ประชุมคณะผู้ก่อการครั้งแรกเมื่อเดือนกรกฎาคม พ.ศ. 2476 แล้วก็มีการประชุมอีก 2-3 ครั้งนะคะ โดยการประชุมใช้ชื่อแผนว่าแผนล้อมกวางค่ะคุณผู้ฟัง โดยที่ใช้โคราชเป็นหัวเมืองตั้งเป็นกองบัญชาการใหญ่ เนื่องจากมองว่าเป็นจังหวัดใหญ่แล้วก็มีอาวุธแล้วก็กำลังพลมากกว่าหัวเมืองอื่นๆค่ะ ในช่วงการวางแผนกรมขุนชัยนาทนเรนทร หม่อมเจ้าวงนิรชรเทวกุล และพระองค์เจ้าบวรเดชลงไปเข้าเฝ้าในหลวงที่วังไกลกังวล พระองค์เจ้าบวรเดชอาสาเป็นผู้นำกองทัพสีน้ำเงิน และขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตจะเปลี่ยนแปลงใหม่ ในหลวงคัดค้านหนัก พระองค์เจ้าบวรเดชโกรธในหลวงและกลับมาพูดกับนายทหารคนอื่นว่า ถ้าท่านไม่เล่นกับเรา เราก็หาคนใหม่ พันเอกพระยาทรงสุรเดชซึ่งเป็นมันสมองของคณะราษฎรนะคะ มองเห็นความเป็นไปได้ที่จะเกิดการต่อต้านด้วยกำลังจากฝ่ายตรงข้าม ไม่ช้าก็เร็วจึงสั่งให้กองทัพหัวเมืองทั้งหมด ส่งอาวุธส่วนใหญ่เข้ามาที่กรุงเทพ โดยอ้างว่าจะส่งอาวุธที่ใหม่กว่าไปให้ทำให้ทหารหัวเมืองอยู่ในสภาพขาดแคลนอาวุธ นี่เป็นเรื่องของยุทธวิธียุทธการในการที่จะลดทอนกำลังของฝ่ายตรงข้ามกับคุณผู้ฟัง ฝ่ายรัฐบาลซึ่งล่วงรู้ถึงการกบฏครั้งนี้ถึง2วัน เมื่อพันเอกพระยาพหลพลพยุหเสนานายกรัฐมนตรีได้ไปตรวจเยี่ยมมณฑลทหารราชบุรี มีนักบินชื่อเรืออากาศโทขุนไสวมัญญากาศบังคับเครื่องลงจอดที่สนามและก็ได้ยื่นจดหมายฉบับหนึ่งให้แก่พลตรีพระยาสุรพันธเสนีสมุหเทศาภิบาลมณฑลแล้วก็แจ้งว่าเป็นสารจากพระองค์เจ้าบวรเดช พระยาพหลพลพยุหเสนาเห็นเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นต่อหน้าก็เดาออกทันทีว่าเป็นสารที่ส่งมาเพื่อเชื้อเชิญให้ก่อการกบฏ จึงรีบเดินทางกลับจังหวัดพระนครในวันรุ่งขึ้นเพื่อดำเนินการต่อต้านค่ะ วันที่ 11 ตุลาคม พ.ศ. 2476 เพียง 10 วันหลังหลวงประดิษฐ์มนูธรรมเดินทางกลับประเทศสยามนะคะ พระองค์เจ้าบวรเดชได้นำกำลังเข้าแจ้งต่อข้าราชการหัวเมืองว่า รัฐบาลคณะราษฎรจะเอาระบอบคอมมิวนิสต์มาใช้ และจะไม่มีกษัตริย์ จึงต้องนำทหารเข้าไปปราบปราม อย่าได้ทำการขัดขวาง พระองค์เจ้าบวรเดชเป็นผู้นำกองกำลังกบฏที่ชื่อว่าคณะกู้บ้านกู้เมือง ซึ่งประกอบด้วยทหารโคราชมีกองพันทหารราบที่ 15 กองพันทหารราบที่ 16 กองพันทหารม้าที่ 4 กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 3 และกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 4 ทหารเพชรบุรีก็คือกองพันทหารราบที่ 14 ทหารอุบลราชธานีคือกองพันทหารราบที่ 18 พันเอกพระยาศรีสิทธิสงครามนำกำลัง2กองพันทหารช่างจากสระบุรีเป็นทัพหน้าลงมายึดทุ่งดอนเมือง โดยมีกองทหารม้าของร้อยเอกหลวงโหมรอนรานตามลงมาสมทบ และเข้ายึดกรมอากาศยานที่ดอนเมืองเป็นกองบัญชาการพระยาศรีสิทธิสงครามส่งกองหน้ามายึดสถานีรถไฟหลักสี่และก็ส่งนาวาเอกพระยาแสงสิทธิการถือหนังสือถึงพระยาพหลพลพยุหเสนาความว่าคณะรัฐมนตรีปล่อยให้คนดูหมิ่นพระบรมเดชานุภาพและเอาหลวงประดิษฐ์มนูธรรมกลับมาเพื่อดำเนินการปกครองแบบคอมมิวนิสต์ จึงขอให้คณะรัฐบาลถวายบังคมลาออกภายใน1ชั่วโมงมิเช่นนั้นจะใช้กำลังบังคับและจะเข้ายึดการปกครองชั่วคราว คณะรัฐบาลประชุมกันที่วังปารุษแล้วก็ลงความเห็นว่าเหตุผลของฝ่ายกบฏฟังไม่ขึ้นและสมควรปราบปรามเวลาค่ำนายกรัฐมนตรีออกประกาศไปยังทั่วประเทศว่าพระองค์เจ้าบวรเดชพระยาศรีสิทธิสงครามพระยาเทพสงครามเป็นกบฏต่อแผ่นดินพยายามล้มล้างระบอบประชาธิปไตยขอเลิกรัฐธรรมนูญและสถาปนาระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชดังเดิมในพระนครเหตุการณ์เรียบร้อยอย่าฟังคำสั่งผู้ใดทั้งสิ้นนอกจากข้าพเจ้าพระยาพหลพลพยุหเสนา และเมื่อรัฐบาลทราบว่า ทุ่งดอนเมืองโดนทหารกบฏยึดเป็นที่แน่ชัดแล้วจึงประกาศกฎอัยการศึกในวันที่ 12 ตุลาคม พ.ศ. 2476 ในพื้นที่จังหวัดใหญ่ทหารบกพระนครในวันเดียวกันรัฐบาลประกาศแก้กฎอัยการศึกขยายพื้นที่บังคับใช้เป็นทั่วมณฑลพระนครกับมณฑลอยุธยา พันเอกพระยาทรงสุรเดชปฏิเสธที่จะเป็นผู้บังคับกองผสม พันโทหลวงพิบูลสงครามจึงรับเป็นผู้บังคับบัญชากองผสมปราบกบฏ ในวันเดียวกันเมื่อชาวพระนครทราบข่าวว่าการกบฏจากทหารหัวเมือง พลเมืองที่เชื่อมั่นในระบอบใหม่ได้ออกมาชุมนุมกันช่วยเหลืองานฝ่ายรัฐบาลเป็นจำนวนมากทหารกองหนุนจำนวนมากเข้ามารายงานตัวทั้งที่ยังไม่มีหมายเรียกระดมพลทหารกองหนุน พลโทหลวงพิบูลสงครามนำกองผสมซึ่งประกอบด้วย3กองพันทหารราบและ1กองพันทหารปืนใหญ่เคลื่อนกระบวนทัพจากลานพระบรมรูปทรงม้าไปยังลานสินค้าของบริษัทปูนซีเมนต์สยามที่สถานีรถไฟบางซื่อซึ่งอยู่ห่างจากสถานีรถไฟบางเขนไปประมาณ5กิโลเมตรเศษ จากนั้นจึงเอาปืนใหญ่ภูเขาแบบ63ขนาดลำกล้อง75มม.ระยะยิงไกล6กิโลเมตรตั้งเรียงแถวหน้ากระดานบนถนนปฏิพัฒน์ก่อนจะเริ่มระดมยิงใส่ทหารกบฏในเวลาราว 14 นาฬิกายิงได้40นัดพบว่ากระสุนลงทุ่งน้ำหมดจึงหยุดยิง กองทหารกบฏของหลวงโหมรอนรานจึงเดินลุยน้ำเคลื่อนลงมายึดสถานีรถไฟบางเขนไว้ได้ค่ะคุณผู้ฟัง ตอนนั้นฝ่ายรัฐบาลส่งพันตรีหลวงเสรีเริงฤทธิ์เป็นตัวแทนมาเจรจาให้ฝ่ายกบฏเลิกราไปเสียและจะขอพระราชทานอภัยโทษให้ แต่ทางฝ่ายกบฏ กลับจับกุมหลวงเสรีเริงฤทธิ์ไปขังไว้ที่อยุธยาในเวลา 12 นาฬิกาฝ่ายกบฏก็ส่งนาวาเอกพระยาเวหาสยานศิลปสิทธิ์ นาวาอากาศโทพระยาเทเวศวรอำนวยฤทธิ์ และเรือเอกเสนาะรักธรรมเป็นคนกลางถือหนังสือของพระองค์เจ้าบวรเดชมาเจรจากับรัฐบาลโดยยื่นเงื่อนไขทั้งหมด 6 ข้อค่ะคุณผู้ฟังข้อแรกต้องจัดการในทุกทางที่จะอำนวยผลให้ประเทศสยามมีพระมหากษัตริย์ปกครองประเทศภายใต้รัฐธรรมนูญชั่วกาลปสานข้อ 2 ต้องดำเนินการตามรัฐธรรมนูญโดยแท้จริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือการตั้งและถอดถอนคณะรัฐบาลต้องเป็นไปตามเสียงของหมู่มาก ข้อ 3 ข้าราชการซึ่งอยู่ในตำแหน่งประจำการทั้งหลายและพลเรือนต้องอยู่นอกการเมือง ตำแหน่งฝ่ายทหารตั้งแต่ผู้บัญชาการทหารบก ผู้บัญชาการทหารเรือลงไป ต้องไม่มีหน้าที่ทางการเมือง ข้อ 4 การแต่งตั้งบุคคลในตำแหน่งราชการจักต้องถือคุณวุฒิและความสามารถเป็นหลัก ไม่ถือเอาความเกี่ยวข้องในทางการเมืองเป็นความชอบหรือเป็นข้อรังเกียจในการบรรจุเลื่อนตำแหน่ง ข้อ 5 การเลือกตั้งผู้แทนราษฎรประเภทที่ 2 ต้องถวายให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเลือก ข้อ 6 การปกครองกองทัพบกจักต้องให้มีหน่วยผสมตามหลักยุทธวิธี เฉลี่ยอาวุธสำคัญแยกกันไปประจำตามท้องถิ่น มิให้รวมกำลังไว้เฉพาะแห่งใดแห่งหนึ่ง ทั้งนี้นะคะคุณผู้ฟังฝ่ายรัฐบาลยืนกรานไม่ยินยอมตามคำขาดดังกล่าวทำให้การสู้รบดำเนินต่อไป ขณะเดียวกันที่แนวรบของทหารกบฏที่บางเขนเกิดความขัดสนกำลังพลของร้อยเอกหลวงโหมรอนรานไม่ได้รับเสบียงและก็กระสุนมา1วันเต็ม ขณะนั้นเป็นฤดูน้ำหลากสองข้างทางรถไฟถูกน้ำท่วมหมด ทำให้การส่งกำลังบำรุงมาแนวรบของฝ่ายกบฏต้องอาศัยเรือพายเท่านั้น หลวงโหมรอนรานจึงเดินเท้าตามทางรถไฟย้อนขึ้นไปยังกองบัญชาการดอนเมืองเพื่อขอกำลังบำรุง เมื่อเข้าไปในกองบัญชาการก็พบว่า นายทหารเป็นจำนวนมากนั่งเสพสุราและกินอาหารกัน พันเอกพญาเทพสงครามเห็นหลวงโหมรอนรานก็เข้ามากอดทักทายว่า มีคนบอกว่ากองทหารม้าสระบุรีของน้องเป็นอันตรายหมด นี่มายังไงกัน หลวงโหมรอนรานจึงตัดพ้อว่า ทำไมไปฟังข่าวเหลวไหล ช่างไม่คิดถึงพวกกระผมบ้างเลย เหนื่อยมาตั้งแต่เมื่อวานแสนสาหัส วันนี้ยังไม่ได้กินอาหารตลอดทั้งวัน กลับมาแช่งว่าตายหมด ต่อมาเมื่อวันที่ 14 ตุลาคม ทหารฝ่ายรัฐบาลก็ได้เคลื่อนกำลังรุกคืบเข้ามาปะทะทหารฝ่ายกบฏที่ยึดสถานีรถไฟบางเขน หลวงพิบูลสงครามสั่งการให้นำรถสายพานติดตั้งปืนใหญ่ต่อสู้อากาศ ซึ่งได้จากประเทศอังกฤษที่เพิ่งผ่านการตรวจรับมาแล้วจำนวน2คันเข้าสู่สนามรบจริงทันที อำนาจการยิงของปืนกลต่อต้านอากาศยานขนาด 40 มม. อัตรายิง 115 นัดต่อนาทีเป็นเรื่องที่น่าตกใจมากค่ะคุณผู้ฟัง กระสุนปืนทำให้รังปืนกลของฝ่ายกบฏเกิดรูขนาดใหญ่ รวมทั้งปืนก็ยิงได้เร็วและก็รุนแรงต่อเนื่อง ทหารกบฏทั้งหมดไม่เคยเจออาวุธทันสมัยแบบนี้มาก่อน จึงพากันหนีตาย ทิ้งที่มั่นวิ่งหนีเอาตัวรอดกลับไปยังหลักสี่ทหารราบจากฝ่ายรัฐบาลจึงสามารถเข้ายึดพื้นที่ทุ่งบางเขนไว้ได้โดยละม่อม ในวันที่ 15 ตุลาฝ่ายรัฐบาลได้หนุนกำลังพร้อมอาวุธหนักนำขึ้นรถไฟ มีทั้งรถเกราะและก็ปืนกลลุกไล่ฝ่ายปฏิวัติ ฝ่ายกบฏขาดกำลังเสริมมาสมทบ เพราะทหารเพชรบุรีที่ร่วมก่อการถูกหน่วยทหารราชบุรีตรึงกำลังไว้ ทหารจากนครสวรรค์และพิษณุโลกก็ถูกขัดขวางจากหน่วยทหารลพบุรีและหน่วยทหารปราจีนบุรี พระองค์เจ้าบวรเดชเห็นว่าสู้ฝ่ายรัฐบาลไม่ได้ จึงสั่งให้ถอนกำลังกลับไปตั้งรับที่โคราช และมอบหมายพันเอกพระยาศรีสิทธิสงครามเป็นผู้บัญชาการรบ วันที่ 18 ทหารรัฐบาลเข้ายึดสถานีชุมทางภาชีในเวลาบ่าย 4 โมง พระองค์เจ้าบวรเดชถอยไปอยู่สระบุรี ในวันที่ 19 ทหารรัฐบาลก็เข้ายึดสระบุรีไว้ได้ แนวหลังของทหารกบฏถอยไปรวมกันที่สถานีแก่งคอย ขบวนรถไฟของพระองค์เจ้าบวรเดชเดินทางถึงเมืองโคราช พระยาศรีสิทธิสงครามสั่งการหน่วยระวังหลังเร่งถอดรางรถไฟบริเวณหลักกิโลเมตรที่ 141 ถึง 144 ซึ่งเป็นช่วงทางโค้งและแคบใกล้กับสถานีหินลับ ให้ทหารตั้งรังปืนกลบนหน้าผาเป็นระยะ ในวันที่ 21 ตุลาคม ทหารรัฐบาลลุกคืบได้ทีละน้อย แนวหลังของทหารกบฏถอยไปรวมกันที่ปากช่อง ทางพระองค์เจ้าบวรเดชเมื่อทราบว่าทหารขอนแก่นกับอุดรธานีเข้ากับฝ่ายรัฐบาลเสียแล้ว จึงส่งร้อยเอกหลวงโหมรอนราน นำกำลังไปยึดเมืองขอนแก่น ในวันที่ 22 ร้อยเอกหลวงโหมรอนรานถูกเรียกตัวกลับนครราชสีมาเพราะมีข่าวว่ากองกำลังของรัฐบาลรุกคืบเข้ามาแล้ว หลวงโหมรอนรานเสนอให้ทหารยึดอำนาจจากข้าราชการฝ่ายพลเรือนในโคราช แต่พระองค์เจ้าบวรเดชดำริว่า เวลานี้ใครๆก็แลเห็นว่าเราแพ้แล้วทั้งนั้น จะยึดอำนาจการปกครองบ้านเมืองเราก็ไม่มีนายทหารมากพอจะให้ไปควบคุม โทษผิดเท่านี้ก็พอแล้วอย่าให้มากกว่านี้เลย พระองค์เจ้าบวรเดชเริ่มวางแผนเสด็จลี้ภัยไปยังอินโดจีนของฝรั่งเศส นายทหารชั้นผู้ใหญ่ฝ่ายกบฏก็วางแผนเดินทางหลบหนีออกนอกประเทศตามความถนัด พญาศรีสิทธิสงครามไม่ทราบความจริงจึงปักหลักที่ผาเสด็จต่อไป วันที่ 23 ตุลาคมเกิดการสู้รบบริเวณหลักกิโลเมตรที่ 141 ถึง 144 ตลอดทั้งวัน เมื่อตกค่ำหน่วยของว่าที่ร้อยตรีตุจารุเสถียรสามารถสังหารพันเอกพระยาศรีสิทธิสงครามได้ ในวันที่ 24 ตุลาคม พันโทหลวงพิบูลสงครามก็เดินทางถึงแก่งคอยในช่วงสายเพื่อรับฟังรายงาน ในวันที่ 25 ตุลาคม พระองค์เจ้าบวรเดชและพระชายา ทรงขึ้นเครื่องบินจากนครราชสีมาหนีไปยังเมืองไส้ง่อน ทหารรัฐบาลเข้ายึดเมืองนครราชสีมาไว้ได้ เมื่อพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าทราบว่าทหารเพชรบุรียอมจำนนต่อรัฐบาลแล้ว และรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมกำลังเดินทางลงมาเข้าเฝ้า ก็ทรงตื่นตระหนก รีบเสด็จลงเรือพระที่นั่งสอนวรุณ ซึ่งเป็นเรือยนต์ลำเล็กอย่างกระทันหัน พร้อมกับสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระสวัสดิวัฒนวิศิษฏ์ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภาพันนี พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าวรานนทวัฒน์ หม่อมเจ้าประสบศรีจีรประวัติ หม่อมเจ้ากมลีสานะชุมพล หม่อมเจ้าคันชิตพลอาภากร หม่อมเจ้านนทิยาวัฒน์สวัสดิวัฒน์ หม่อมเจ้าเศรษฐพันธ์จักรพันธ์ พร้อมทหารรักษาวังอีก 6-7 นาย มุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดสงขลา เนื่องจากเรือนั่งไม่พอหม่อมเจ้าสุประวัติวงศ์สนิทและเจ้ากาวิละณเชียงใหม่ต้องนำทหารรักษาวังบางส่วนขึ้นไปยึดขบวนการรถไฟจากสถานีวังพงในช่วงบ่าย เจ้ากาวิละเป็นพนักงานขับรถขบวนรถไฟพิเศษนี้ออกจากหัวหินเวลา 01:00 นของวันที่ 18 ตุลาและเมื่อนายเล้งศรีสมวงศ์ผู้จัดการธนาคารพาณิชย์ฝ่ายการเดินรถกรมรถไฟหลวงทราบข่าว จึงรีบโทรเลขแจ้งสถานีรายทางล่วงหน้าว่า ทหารหลวงลักขบวนรถจักรออกจากวังพง ให้ทำการสกัดกั้น พนักงานกรมรถไฟจึงไปถอดรางรถไฟช่วงก่อนถึงสถานีประจวบคีรีขันธ์ขบวนรถไฟพิเศษไปต่อไม่ได้ต้องหยุดระหว่างทาง ทหารหลวงต้องช่วยกันถอดรางที่วิ่งที่ผ่านมาแล้วมาต่อเพื่อให้รถไฟเดินต่อไปได้ เมื่อขบวนรถไฟมาถึงสถานีประจวบก็ถูกกักรถไม่ให้เดินทางต่อจนเกือบจะยิงกัน สมุหราชองครักษ์จึงโทรเลขไปยังรัฐมนตรีมหาดไทย พระยาอุดมพงษ์เพ็ญสวัสดิ์รีบนำความเข้าแจ้งนายกรัฐมนตรี พระยาพหลพลพยุหเสนาจึงสั่งการอนุญาตให้รถไฟเดินได้ตลอดสายทาง ทางด้านเรือพระที่นั่งสอนวรุณน้ำมันหมดที่ชุมพรต้องขึ้นฝั่งรอจนกระทั่งเช้า จึงได้พบกับเรือวลัยของบริษัทอีสต์เอเชียติก กัปตันเรือวลัยชาวเดนมาร์กเชิญคณะของในหลวงขึ้นเรือวลัยและพ่วงเรือพระที่นั่งสอนวรุณไปยังสงขลาตกเย็นวันเดียวกันนั้นขบวนรถไฟก็ไปถึงสงขลาเรือวลัยเดินทางมาถึงอ่าวสงขลาในเช้าของวันถัดมา ในวันที่ 25 ตุลาคมพระบาทสมเด็จพระปกเกล้ามีพระราชกระแสจากตำหนักเขาน้อยจังหวัดสงขลาแนะนำให้รัฐบาลประกาศอภัยโทษให้แก่ผู้ร่วมก่อการจลาจลตลอดจนนายทหารและบุคคลที่ไม่ใช่หัวหน้าหรือคนสำคัญในการกระทำครั้งนี้เสียโดยเร็ว แต่ถูกรัฐบาลปฏิเสธโดยอ้างหลักการที่ว่าจำต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเสียก่อน วันที่ 29 ตุลาคมรัฐบาลจัดตั้งศาลพิเศษขึ้นพิจารณาพิพากษาคดีเกี่ยวกับการกบฏและจลาจลคำพิพากษาถือเป็นเด็ดขาดไม่มีอุทธรณ์ฎีกา มีผู้ถูกจับกุมกว่า 600 คน มีการส่งฟ้อง 318 คน ใช้เวลาพิจารณาความนานนับปี พบว่ามีความผิดต้องโทษ 296 คน ในจำนวนนี้ต้องโทษประหารชีวิต 6 คน จำคุกตลอดชีวิต 244 คน อย่างไรก็ตามพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าทรงปฏิเสธการลงนามให้ประหารชีวิตตามคำพิพากษา จึงนำตัวไปประหารไม่ได้ค่ะคุณผู้ฟัง รัฐบาลได้จัดให้มีรัฐพิธีให้แก่ผู้เสียชีวิตทั้ง 17 คนคราวปราบกบฏบวรเดช ในการนี้ได้ทำหนังสือขอพระราชานุญาตใช้พื้นที่สนามหลวงในการประกอบพิธี พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าปฏิเสธทันที ทรงรับสั่งให้ไปใช้สถานที่อื่น แต่รัฐบาลก็ยังคงยืนกรานที่จะใช้พื้นที่สนามหลวง ทำให้พระองค์ต้องยินยอมตามนั้น โดยรัฐบาลจัดสร้างเมรุชั่วคราว ซึ่งเดิมพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าไม่ทรงยินยอมไม่ใช้พื้นที่ทุ่งเมรุนี้ แต่ทางคณะราษฎรยืนกรานที่จะสร้างเมรุชั่วคราวบนทุ่งพระเมรุ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าจึงต้องทรงยินยอม แต่ระบุถ้อยคำด้วยท่วงทำนองว่า ทรงไม่ขัดข้อง แต่ขอให้เป็นที่เข้าใจว่า พระราชดำริในเรื่องนี้เป็นไปอีกอย่างหนึ่ง นี่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่มีการจัดพิธีศพสามัญชนบนท้องสนามหลวง ซึ่งก่อนหน้านั้นจะใช้เป็นที่ประกอบพิธีสำหรับเชื้อพระวงศ์เท่านั้นค่ะคุณผู้ฟัง 3 ปีให้หลังในวันที่ 14 ตุลาคม พ.ศ. 2479 ได้มีพิธีเปิดอนุสาวรีย์ปราบกบฏหรืออนุสาวรีย์พิทักษ์รัฐธรรมนูญที่บริเวณหลักสี่บางเขน ซึ่งเป็นหนึ่งในพื้นที่สู้รบ เพื่อเป็นอนุสรณ์ระลึกถึงเหตุการณ์ปราบกบฏบวรเดชเพื่อพิทักษ์รัฐธรรมนูญ แต่ปัจจุบันนิยมเรียกชื่อเพียงตามแหล่งที่ตั้งว่าอนุสาวรีย์หลักสี่ ภายหลังการสละราชสมบัติและเข้าสู่รัชกาลใหม่ รัฐบาลก็ได้ทูลขอพระราชทานอภัยโทษจากประหารชีวิตเป็นจำคุกตลอดชีวิต และจากจำคุกตลอดชีวิตเป็นถูกเนรเทศไปเกาะตะรุเตาในปีพ.ศ. 2482 ต่อมาได้มีการปล่อยตัวบรรดาผู้รับโทษกรณีกบฏบวรเดชทั้งหมดออกจากเรือนจำเมื่อปีพ.ศ. 2487 ซึ่งเป็นผลจากการนิรโทษกรรม โดยคณะรัฐมนตรีชุดพันตรีควงอภัยวงศ์ค่ะคุณผู้ฟัง นี่คือเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นหลังจากการเปลี่ยนแปลงการปกครองในปีพ.ศ. 2475 ซึ่งช่วงนั้นก็จะมีความขัดแย้งกันมากมายนะคะคุณผู้ฟัง ขอบคุณข้อมูลดีๆจากวิกิพีเดียและสถาบันพระปกเกล้า ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ